ก่อนที่คุณจะข่มตาหลับในค่ำคืนนี้ ผมอยากชวนคุณเปิดใจรับฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องที่อาจเปลี่ยนทั้งค่ำคืนของคุณและเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณไปตลอดกาล เพราะสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำก่อนนอน อาจกลายเป็นบุญใหญ่ ที่แรงยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นจบ ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าบุญไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้มีเงินทองมากมายถึงจะทำได้ และบุญไม่ใช่เพียงการสวดมนต์ยาวนานเป็นพันๆหมื่นๆจบ แต่แท้จริงแล้ว บุญสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกขณะจิต โดยเฉพาะขณะที่ใจของเรากำลังจะสงบลงก่อนหลับ ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาสำคัญอย่างยิ่ง ก่อนนอน จิตใจของเรามักเก็บสะสมสิ่งที่ผ่านมาตลอดทั้งวัน ความสุขความทุกข์ ความผิดหวังหรือแม้แต่ความโกรธที่ยังไม่คลาย หากเราหลับไปทั้งที่ใจเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ ใจเราก็จะถูกถ่วงด้วยพลังลบ และตื่นขึ้นมาในวันรุ่งใหม่อย่างเหนื่อยล้า แต่ถ้าเราเปลี่ยน ถ้าเราเพียงทำสิ่งเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ก่อนหลับ ใจเราจะสว่างขึ้น เบาขึ้น และนั่นคือบุญอันมหาศาล สิ่งนั้นคืออะไร สิ่งนั้นคือการตั้งจิตให้อยู่ในเมตตา ให้อยู่ในความปรารถนาดี ให้อยู่ในความสงบเย็น ก่อนจะวางหัวลงบนหมอน เพียงเราน้อมจิตให้ระลึกถึงคุณงามความดีที่เคยทำมา ระลึกถึงพระคุณของบิดามารดา ครูอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย แล้วส่งความปรารถนาดีออกไปให้กับทุกชีวิตในโลก ตั้งแต่คนใกล้ตัวไปจนถึงคนที่เราไม่รู้จัก แม้แต่ผู้ที่เราไม่ชอบใจ หากเราสามารถอภัยให้เขาได้ เมตตาให้เขาได้ นั่นคือบุญแท้ บุญที่แรงยิ่งกว่าการสวดมนต์เป็นหมื่นๆจบ เพราะอะไรหรือ เพราะการสวดมนต์ หากขาดสติขาดสมาธิ มันก็เป็นเพียงเสียงที่เปล่งออกมา แต่หากเรานั่งนิ่งๆ นอนนิ่งๆ แล้วจิตเต็มไปด้วยเมตตา เต็มไปด้วยความกตัญญู เต็มไปด้วยความสงบ ขณะนั้นจิตเราสะอาด และจิตที่สะอาดนั้นคือหลักฐานแห่งบุญที่แท้จริง พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตที่ตั้งไว้ในเมตตาเพียงชั่วขณะ ยังมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานเป็นพันครั้ง ยังมีผลมากกว่าการสวดมนต์โดยที่จิตล่องไปไกล และยังสามารถส่งพลังออกไปให้ตนเองและผู้อื่น ให้ได้ทั้งความสุข ความสงบ และความร่มเย็นในชีวิต ดังนั้น ก่อนที่คุณจะปิดตาหลับในค่ำคืนนี้ หากคุณเพียงหายใจเข้าออกอย่างสงบ แล้วตั้งจิตให้อภัยทุกคน อโหสิกรรมให้กับทุกเหตุการณ์ และแผ่เมตตาออกไปไกลแสนไกล คุณจะรู้สึกว่าใจเบา เบาจนเหมือนลอยอยู่บนความว่าง และเมื่อใจเบาเช่นนี้ บุญก็เกิดขึ้นทันที เป็นบุญที่แรงเกินกว่าที่คุณจะคาดคิดได้ เมื่อเราทำสิ่งนี้ก่อนนอน คือการตั้งจิตให้อยู่ในเมตตา ให้อยู่ในความสงบ ใจเราจะค่อยๆคลายจากความวุ่นวายทั้งวัน สิ่งที่กดทับอยู่ในใจจะค่อยๆเบาบางลง ความเหน็ดเหนื่อยที่เคยหนักหน่วงจะเหมือนถูกละลายไปในอากาศ ราวกับว่าเราวางภาระหนักทั้งหมดลงตรงนั้น บนหมอนที่เราเอนกาย ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งอยู่ในเมตตาแม้เพียงชั่วขณะเดียว ย่อมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญในรูปแบบอื่นๆ หลายประการ เพราะเมตตาเป็นคุณธรรมที่สะอาด บริสุทธิ์ และไร้เงื่อนไข เมื่อเราแผ่เมตตาออกไป ใจเราจะไม่คิดร้าย ไม่อิจฉา ไม่โกรธเคืองใคร และเมื่อจิตอยู่ในภาวะเช่นนี้ พลังแห่งบุญจะเกิดขึ้นทันที ราวกับแสงสว่างที่พุ่งออกจากหัวใจ สิ่งสำคัญคือ ก่อนหลับ ใจเรามักอยู่ในภาวะอ่อนโยน และเปิดรับได้มากที่สุด เหมือนดินที่รอรับเมล็ดพันธุ์ หากเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตา แห่งความกตัญญู และแห่งความสงบลงไปในใจ ใจเราจะค่อยๆเติบโตไปในทางที่งดงาม และพลังงานที่เราส่งออกไป จะกลายเป็นแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณหลับไปทั้งที่ใจยังโกรธ ตื่นขึ้นมาก็ยังโกรธ ใจเต็มไปด้วยพลังลบ วันทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่าย แต่ถ้าคุณหลับไปทั้งที่ใจเต็มไปด้วยเมตตา ตื่นขึ้นมาก็จะสดชื่น มีพลัง พร้อมที่จะมอบรอยยิ้มและความดีงามให้แก่โลกใบนี้ ความแตกต่างนี้คือคำตอบว่าทำไมบุญที่เกิดจากการตั้งจิตก่อนนอน จึงแรงกว่าการสวดมนต์เป็นหมื่นๆจบโดยไม่เข้าใจความหมาย บุญไม่ได้เกิดจากการท่องจำถ้อยคำ แต่บุญเกิดจากเจตนา พระพุทธองค์ตรัสว่าเจตนาคือกรรม และเจตนานั้นคือหลักฐานของบุญทั้งหมด ถ้าเราสวดมนต์แต่ใจล่องลอย ไม่มีสมาธิ บุญก็เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเราเพียงหายใจลึกๆ แล้วตั้งใจจริงที่จะให้อภัย ตั้งใจจริงที่จะเมตตา ตั้งใจจริงที่จะขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ บุญมหาศาลก็เกิดขึ้นแล้วในชั่วพริบตา เมื่อเราทำเช่นนี้ทุกคืน ใจเราจะค่อยๆถูกหล่อหลอมให้ใสกระจ่าง เราจะฝันดี ตื่นมาด้วยความสบายใจ และเมื่อทำบ่อยๆ จนเป็นนิสัย แม้ในยามที่เราจากโลกนี้ไป ใจเราก็จะน้อมเข้าสู่ความสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงทาง และนั่นคือบุญอันยิ่งใหญ่ที่ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ดังนั้น การทำสิ่งเล็กๆเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่คุณจะหลับตาลง คือการสร้างบุญใหญ่ที่แรงเกินกว่าจะวัดได้ เป็นบุญที่ส่องทางให้ชีวิตคุณเบิกบาน และเป็นบุญที่ส่งใจให้คุณพบกับความสงบอย่างแท้จริง เมื่อเรารู้จักตั้งจิตก่อนนอน สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างบุญใหญ่เฉพาะค่ำคืนนั้นเท่านั้น แต่มันคือการวางรากฐานใหม่ ให้กับชีวิตทั้งชีวิต เพราะทุกสิ่งที่เราคิดก่อนนอน จะถูกบันทึกไว้ลึกที่สุดในใจเรา และจะถูกส่งต่อไปเป็นพลังงานในยามที่เราฝัน เป็นพลังงานที่หล่อเลี้ยงทั้งจิตและกายให้พร้อมรับวันใหม่ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการเปลี่ยนเพียงช่วงเวลาก่อนนอนถึงเปลี่ยนชีวิตได้ คำตอบก็คือเพราะก่อนที่เราจะหลับ จิตจะซึมซับสิ่งสุดท้ายที่เราคิดไว้ หากเราปล่อยใจให้จมอยู่กับความโกรธ ความกังวล หรือความกลัว จิตก็จะชินกับสิ่งนั้น และสิ่งเหล่านี้จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฝึกใจให้อยู่กับเมตตา ความสงบ และการให้อภัย จิตก็จะคุ้นกับความสว่าง คุ้นกับพลังบวก และชีวิตทั้งชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นี่แหละครับคือพลังของการทำสิ่งเล็กๆก่อนนอน มันคือการเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับชีวิต เป็นการบอกกับใจตัวเองว่า ฉันพร้อมที่จะให้อภัย ฉันพร้อมที่จะปล่อยวาง ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบิกบาน และเมื่อใจเราได้รับข้อความนี้ซ้ำๆทุกคืน วันหนึ่งมันจะกลายเป็นนิสัย และนิสัยนี้จะกลายเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ถ้าใจบริสุทธิ์ คำพูดและการกระทำก็จะบริสุทธิ์ตามไปด้วย ดังนั้นการทำบุญก่อนนอนในลักษณะนี้ไม่ได้ส่งผลเพียงในขณะจิต แต่มันจะขยายผลไปสู่การกระทำของเราทั้งวันในวันรุ่งขึ้น และเมื่อวันแล้ววันเล่า ใจก็จะค่อยๆถูกยกขึ้นสู่ความสงบ นี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการสวดมนต์โดยไร้สติเป็นหมื่นๆครั้ง ลองสังเกตตัวเองดูสิครับ ถ้าเมื่อใดที่คุณนอนหลับไปพร้อมกับการให้อภัย คุณจะตื่นขึ้นมาอย่างเบาสบาย ถ้าเมื่อใดที่คุณนอนหลับไปพร้อมกับการแผ่เมตตา คุณจะพบว่าโลกทั้งวันเต็มไปด้วยความสดใส และถ้าคุณนอนหลับไปพร้อมกับความกตัญญู คุณจะเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือผลของการสร้างบุญใหญ่ก่อนนอน บุญที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เมื่อเราทำสิ่งนี้ก่อนนอน นอกจากจะเป็นบุญใหญ่ตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังสอดคล้องกับกฎแห่งแรงดึงดูดของจักรวาลอย่างน่ามหัศจรรย์ เพราะจักรวาลจะตอบสนองต่อคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไป ใจเราคิดอย่างไร ใจเราตั้งไว้แบบไหน คลื่นพลังงานนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นประสบการณ์จริงในชีวิต หากคุณนอนหลับไปพร้อมกับความกังวล ความกลัว หรือความอิจฉาริษยา คุณก็จะปล่อยคลื่นพลังงานลบออกไปสู่จักรวาล และสิ่งที่ดึงดูดกลับมาจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณหนักใจยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณนอนหลับไปพร้อมกับความเมตตา การให้อภัย และความกตัญญู คุณกำลังปล่อยคลื่นพลังงานบวกที่สว่างไสวออกไป และจักรวาลก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ ผู้คนดีๆ และโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณ พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้เพราะใจ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับหลักการของพลังจักรวาล เมื่อใจตั้งมั่นในสิ่งดีงาม จักรวาลก็สะท้อนสิ่งดีงามนั้นกลับมา และเพราะช่วงเวลาก่อนนอนคือช่วงเวลาที่จิตเปิดรับได้มากที่สุด คลื่นพลังงานที่คุณปล่อยออกไปในเวลานี้จึงแรงยิ่งกว่าช่วงเวลาใดๆในวัน ลองจินตนาการดูครับ เมื่อคุณหลับไปพร้อมกับการแผ่เมตตา คลื่นพลังงานแห่งความเมตตานี้จะแผ่ขยายออกไป เหมือนระลอกคลื่นในสนามที่ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ คลื่นนี้อาจไปถึงคนที่คุณรัก คนที่อยู่ห่างไกล แม้แต่คนที่ไม่เคยรู้จักกัน และพลังงานนี้จะกลับคืนมาหาคุณในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง บางครั้งอาจเป็นความช่วยเหลือในยามยาก บางครั้งอาจเป็นโอกาสดีๆที่วิ่งเข้ามาในชีวิต ทั้งหมดนี้เริ่มจากการตั้งจิตเพียงไม่กี่นาทีก่อนนอน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าบุญแรงกว่าการสวดมนต์นับหมื่นจบ เพราะไม่ใช่เพียงการเปล่งถ้อยคำ แต่คือการเปลี่ยนพลังงานทั้งจิตใจให้สว่างไสว และพลังนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับจักรวาล เมื่อใจเราเต็มไปด้วยบุญ เราก็จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดบุญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือการเปลี่ยนชีวิตจากภายในอย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การฟัง แต่คือการลงมือปฏิบัติ เพราะเพียงคุณทำจริงก่อนนอน แม้จะเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาที ผลที่ได้รับจะเปลี่ยนทั้งราตรีนั้น และเชื่อมโยงไปถึงทั้งชีวิต ดังนั้นเรามาลองทำทีละขั้นตอนอย่างง่ายๆ แต่ทรงพลังกันครับ ขั้นตอนที่ 1 ปล่อยวาง ก่อนนอน ให้นอนในท่าที่สบาย หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วบอกกับใจว่า สิ่งที่ผ่านไปแล้ว วันนี้จบแล้ว ฉันขอวางลงทั้งหมด ให้ความคิดทั้งวันค่อยๆหยุดไหล ปล่อยให้ใจว่างเบาเหมือนท้องฟ้า ขั้นตอนที่ 2 ให้อภัย ระลึกถึงคนที่ทำให้คุณไม่สบายใจ คนที่คุณอาจยังถือโทษโกรธอยู่ แล้วกล่าวในใจว่า ฉันให้อภัยเธอ ฉันปล่อยเธอไป ฉันไม่เก็บความเจ็บปวดนี้ไว้อีกแล้ว การให้อภัยนี้ไม่ใช่เพียงปล่อยเขา แต่คือการปล่อยใจตัวเองให้เป็นอิสระ ขั้นตอนที่ 3 ระลึกถึงความดี ทบทวนความดีที่คุณเคยทำมาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆอย่างการช่วยเหลือใครสักคน การยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือการพูดคำที่ทำให้ใครสักคนมีกำลังใจ ให้ใจคุณอิ่มเอิบไปกับความดีเหล่านั้น ความอิ่มเอิบนี้คือเชื้อไฟแห่งบุญ ขั้นตอนที่ 4 แผ่เมตตา ตั้งจิตแล้วกล่าวในใจว่า ขอให้ทุกชีวิตมีความสุข ขอให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์ ขอให้ทุกชีวิตได้พบกับความสงบเย็น แผ่เมตตาไปให้ครอบครัว เพื่อน คนที่คุณรัก คนที่ไม่รู้จัก และแม้แต่ผู้ที่ทำร้ายคุณ เมื่อแผ่เมตตาได้เช่นนี้ ใจจะกว้างใหญ่ดังมหาสมุทร ขั้นตอนที่ 5 กตัญญู ระลึกถึงบุญคุณของบิดามารดา ครูอาจารย์ หรือผู้ที่เคยช่วยเหลือเรา ทรงใจกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลาย การกตัญญูเป็นบุญใหญ่อย่างแท้จริง พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้มีความกตัญญูคือผู้สูงสุดในหมู่มนุษย์ เพียงแค่ทำทั้ง5ข้อนี้ก่อนนอน แม้เพียงไม่กี่นาที คุณจะรู้สึกว่าหัวใจคุณเบา ร่างกายผ่อนคลาย และจิตวิญญาณเหมือนได้รับการชำระล้าง จากนั้นคุณก็จะค่อยๆหลับไปอย่างสงบ และหลับไปพร้อมกับบุญมหาศาลที่ได้สร้างขึ้นในค่ำคืนนี้ และนี่คือบุญแรงกว่าการสวดมนต์นับหมื่นจบ เพราะมันคือการลงมือทำจริง ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่แค่การท่องคำโดยที่ใจล่องลอย แต่คือการเปลี่ยนแปลงจิตทั้งดวงให้สว่าง เมื่อคุณทำสิ่งนี้ต่อเนื่องทุกคืน ไม่ว่าจะใช้เวลาเพียง 5 นาทีหรือ 10 นาที ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงนั้นมหาศาลเกินกว่าที่คุณคิด ผลต่อสุขภาพกายและใจ การนอนด้วยใจที่สงบเต็มไปด้วยเมตตาและความกตัญญู จะทำให้คลื่นสมองผ่อนคลาย ร่างกายเข้าสู่สภาวะพักผ่อนที่แท้จริง คุณจะนอนหลับลึกขึ้น ตื่นมาอย่างสดชื่น เหมือนแบตเตอรี่ชีวิตถูกชาร์จเต็ม โรคภัยที่เกิดจากความเครียดและความกังวลก็จะค่อยๆลดลง ใจที่สงบยังช่วยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นโดยธรรมชาติ ผลต่อความคิดและการตัดสินใจ เมื่อจิตตั้งอยู่ในเมตตา คุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่แจ่มใส ไม่ถูกบังด้วยความโกรธหรือความกลัว การตัดสินใจในแต่ละวันก็จะชัดเจน มีเหตุผล และไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ คุณจะมองเห็นทางออกในปัญหาที่เคยคิดว่าแก้ไม่ได้ เหมือนมีแสงไฟนำทางอยู่ตลอดเวลา ผลต่อความสัมพันธ์ คนรอบตัวคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังใจที่เปลี่ยนไป เมื่อคุณให้อภัย คุณก็จะมีรอยยิ้มที่จริงใจมากขึ้น เมื่อคุณแผ่เมตตา ผู้คนก็จะอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น ครอบครัวจะสงบเย็นขึ้น เพื่อนร่วมงานจะให้ความร่วมมือมากขึ้น แม้แต่คนที่เคยเป็นศัตรู ก็อาจคลายความแข็งกระด้างลง เพราะพลังแห่งเมตตาที่คุณส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว ผลต่อการงานและความมั่งคั่ง เมื่อใจคุณใสสะอาด คลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไปจะสอดคล้องกับจักรวาล คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต การงานที่เคยติดขัดก็จะค่อยๆเปิดทาง รายได้และความมั่งคั่งจะหลั่งไหลมาอย่างไม่คาดคิด เพราะจักรวาลตอบแทนคนที่มีใจเปี่ยมด้วยบุญ ด้วยเมตตา และด้วยความกตัญญู ผลต่อจิตวิญญาณ ที่สำคัญที่สุดคือใจคุณจะค่อยๆใสกระจ่าง ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลกมากเหมือนก่อน คุณจะมีพลังในการควบคุมอารมณ์ มีสติรู้เท่าทันความทุกข์ และพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในทุกวัน นี่คือผลของบุญที่แรงยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง เพราะมันเปลี่ยนทั้งแก่นของชีวิตคุณจากภายใน นี่คือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่ตั้งใจปฏิบัติสิ่งเล็กๆนี้ก่อนนอน คืนแล้วคืนเล่า บุญที่คุณสร้างขึ้น จะไม่เพียงทำให้ใจคุณสงบ แต่จะเปลี่ยนเป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหมดเข้ามาในชีวิต เมื่อเราค่อยๆพิจารณาสิ่งที่ได้กล่าวมา จะเห็นว่าแท้จริงแล้วบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนนอนนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การสวดมนต์ตามตัวหนังสือ แต่คือการทำใจให้ใสสะอาด ปล่อยวางสิ่งที่ค้างคา ให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น และตั้งความปรารถนาดีออกไปอย่างไม่จำกัด สิ่งนี้แหละที่ทำให้จิตใจเบาสบาย เหมือนวางหินก้อนใหญ่ลงจากบ่า แล้วเราก็เข้าสู่ห้วงนิทราด้วยความสงบอย่างแท้จริง เพราะเมื่อจิตสุดท้ายก่อนหลับเป็นกุศล เป็นเมตตา เป็นความอภัย บุญนั้นจะติดตามไปสู่ความฝันอันสงบ และแม้ยามตื่นขึ้นมาในวันใหม่ ใจก็ยังเต็มไปด้วยพลังบริสุทธิ์ที่เกื้อหนุนให้เรามีเรี่ยวแรงทำสิ่งดี เห็นโลกอย่างอ่อนโยน และเผชิญเหตุการณ์ต่างๆด้วยใจที่มั่นคง ดังนั้น การทำสิ่งเล็กๆนี้ก่อนหลับ ไม่เพียงแต่ช่วยให้การนอนของเรามีคุณค่า แต่ยังสร้างเส้นทางแห่งบุญที่ต่อเนื่องไปตลอดชีวิต บุญที่แรงยิ่งกว่าการสวดมนต์นับหมื่นครั้ง เพราะมันแปรเปลี่ยนจิตของเราให้เป็นจิตที่ใสสะอาด จิตที่ไม่เบียดเบียน และจิตที่พร้อมจะเป็นที่พึ่งให้แก่ตัวเองและผู้อื่นในทุกๆวัน และนี่เองคือพลังอันยิ่งใหญ่ของสิ่งเล็กๆที่เราทำก่อนนอน บุญที่เงียบสงบแต่มีพลัง บุญที่ไม่ต้องการพิธีรีตองใดๆ แต่กลับทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา